ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวข้างๆบ้านนะ คือฝั่งนู้นอ่ะ ผมรีวิวไปแล้ว ข้างบ้าน ข้างบ้านก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะ นี่ข้างบ้าน นี่ครับ ข้างบ้านผมก็จะมี ต้นมงต้นไม้แบบนี้นะครับ ที่ปลูกเอาไว้นะ นะ มันอยู่ตรงนู้นหมดแล้วนะครับ ก็ บ้านบ้านผมก็ ใครจะมาเยี่ยมก็มาเยี่ยมได้นะครับ แต่มาเยี่ยมบ่อยนะครับ คือคลิปรีวิวบ้านล่าสุดน่ะ ช่วยกดไลค์กันบ้างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ อ่ะ ก็นี่ครับ เนี่ย ผมจะไม่ถ่ายรถนะ เพราะขี้เกียจ ขี้เกียจถ่าย มา อันนี้คือสวนมะยมต้นมะยมนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็น ผักนะครับ ที่ปลูกเอาไว้ส่วน จะพาไปดูพริกต่อนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยยาวนะครับ แค่ นาทีหนึ่ง หรือว่าชั่วโมงหนึ่งวะ ไม่รู้แหละ ก็น่าจะนาทีชั่วโมงก็ไม่รู้นะครับ นี่ก็น่าจะเป็น ของที่ ต้องระวังดีๆแล้วนะพริกนะ อันนี้ก็พริกเขียวนะครับพริกเขียวก็นี่เยอะอยู่ พริกแดงเก็บไปหมดแล้ว หน้าปากซอยพริกแดงเก็บไปหมดแล้ว นะครับ เกี่ยวหมุนกล่อง นี่นะครับก็มาอันนี้ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ